การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลโพ้นที่เงาทอดเหยียดยาวและอากาศเต็มไปด้วยความลึกลับ มีชายผู้หนึ่งที่รู้จักกันในนามว่าฤๅษี เขาอาศัยอยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้า ผู้คนในหมู่บ้านด้านล่างมักลืมไปว่ายังมีเขาอยู่ ยกเว้นเพียงการเล่าขานในคืนที่หนาวเย็นและเงียบสงัด ว่ากันว่าฤๅษีถือโคมไฟที่ไม่เคยดับ และรู้ความจริงซ่อนเร้นทุกอย่างในโลก แต่ไม่มีใครที่เคยไปพบเขาแล้วกลับมาพร้อมคำตอบที่ต้องการเลย ครั้งหนึ่งฤๅษีไม่ได้เป็นคนเงียบเหงาเช่นที่เป็นอยู่ ในวัยหนุ่ม เขาเป็นนักเดินทางที่ออกแสวงหาความรู้ไปทั่ว เขาได้เยือนดินแดนที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยลับขอบฟ้า ข้ามทะเลทรายกว้างใหญ่ และล่องเรือในมหาสมุทรที่มีสัตว์ประหลาดแฝงตัวอยู่ แต่ทุกครั้งที่เขาพบคำตอบ มักจะมีคำถามใหม่ตามมา จนกระทั่งน้ำหนักของความลึกลับในโลกนี้กลายเป็นสิ่งที่เขาแบกรับไม่ไหว เย็นวันหนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์ละลับขอบฟ้า และเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นสีเลือด ฤๅษีปีนขึ้นสู่ยอดเขาสูง โดยมีเพียงโคมไฟและไม้เท้าติดตัว ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยพูดกับใครอีกเลย ผู้ที่กล้าเดินขึ้นไปยังถ้ำที่เขาอยู่ต่างพบแต่ความเงียบงัน เวลาผ่านไปหลายปี ตำนานของฤๅษีเริ่มกลายเป็นเพียงเรื่องเล่า บ้างก็เชื่อว่าเขาพบความลับของชีวิตนิรันดร์ บ้างก็ว่าเขาถูกคำสาปให้ต้องอยู่บนยอดเขาตลอดกาล แต่ไม่มีใครรู้ความจริง เพราะถ้ำของเขาเงียบสนิทดั่งสุสาน ในฤดูหนาวที่ขมขื่นปีหนึ่ง หญิงสาวผู้หนึ่งจากหมู่บ้าน เธอกำลังสิ้นหวังกับชีวิตของพ่อที่ป่วยหนัก ได้ตัดสินใจเดินขึ้นไปหาฤๅษี เธอหมดหนทางและต้องการคำตอบจากเขา แม้ทางจะอันตรายและลมหนาวกัดกร่อนผิวของเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ และในที่สุดก็ถึงถ้ำที่ฤๅษีอาศัยอยู่ ภายในถ้ำเงียบสงัด ฤๅษีนั่งอยู่ที่ปลายถ้ำ โคมไฟของเขาส่องแสงริบหรี่โปรดเถิด หญิงสาวเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าต้องการคำตอบ พ่อของข้ากำลังจะตาย ท่านช่วยเขาได้ไหม ฤๅษีไม่หันกลับมามอง เขาจ้องมองไปที่เปลวไฟในโคม ซึ่งสั่นไหวเล็กน้อยในแสงริบหรี่ เจ้ามาที่นี่เพื่อหาคำตอบ เขาพูดด้วยเสียงเก่าแก่ดั่งกาลเวลา แต่คำตอบมีราคา หญิงสาวกล้ำกลืนความกลัวแล้วตอบไปว่า ข้ายอมจ่ายได้ทุกอย่าง โปรดเถิด ข้าต้องการช่วยพ่อ ฤๅษีลุกขึ้นช้าๆ ดั่งว่าการเวลาทำให้เขาหนักอึ้ง เขาหันมามองเธอ ดวงตาของเขาดูลึกและมืดมนดั่งรัตติกาล คำตอบที่เจ้าต้องการไม่ได้อยู่ในคำพูดของมนุษย์ เขาพูดพร้อมยื่นโคมไฟให้ แต่ในแสงนี้มันจะเผยความจริงให้เจ้า แต่จงจำไว้ว่าความจริงไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป มือของหญิงสาวสั่นขณะรับโคมไฟ เมื่อแสงไฟสั่นไหว สถานที่รอบตัวเธอเปลี่ยนไป ภาพถ้ำเลือนหาย และเธอพบว่าตนเองอยู่ข้างเตียงของพ่อ เธอเห็นชีวิตของเขาไม่ใช่เพียงปัจจุบัน แต่เป็นทั้งอดีตและอนาคต ราวกับภาพวาดที่เต็มไปด้วยความสุขและความเศร้า และในขณะนั้นเอง เธอเข้าใจว่าไม่มีเวทมนต์ใดในโลกที่จะเปลี่ยนเส้นทางแห่งชีวิตได้ ภาพรอบตัวเลือนหายอีกครั้ง เธอกลับมาที่ถ้ำ โคมไฟยังคงอุ่นในมือของเธอ หัวใจของเธอหนักอึ้ง แต่จิตใจกลับชัดเจน เธอรู้แล้วว่าพ่อของเธอถึงเวลาสิ้นสุด และไม่มีพลังใดในโลกที่จะเปลี่ยนสิ่งนั้นได้ ฤๅษีจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เจ้ามีคำตอบของเจ้าแล้ว เขากล่าวเบาๆ จงกลับไปเถิด และยอมรับสิ่งที่เป็น หญิงสาวก้มศีรษะ น้ำตาไหลลงสู่พื้นอย่างเงียบๆ เธอเดินจากถ้ำไปพร้อมแสงจากโคมไฟของฤๅษีที่นำทางเธอผ่านความมืด เมื่อเธอกลับถึงหมู่บ้าน พ่อของเธอเสียชีวิตจากไปอย่างสงบ แม้หัวใจของเธอจะเจ็บปวด แต่เธอก็รู้ว่าเธอได้พบกับความจริงที่เธอแสวงหา แสงของฤๅษีได้ส่องทางให้เธอ ไม่ใช่เพื่อช่วยพ่อ แต่เพื่อให้เธอยอมรับในสิ่งที่เธอไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ตั้งแต่นั้นมา ตำนานของฤๅษีแผ่กระจายไปทั่ว แต่มีผู้คนน้อยลงที่จะไปหาคำตอบจากเขา เพราะพวกเขารู้ว่าคำตอบของฤๅษีไม่ได้เป็นปาฏิหาริย์ แต่เป็นความเข้าใจและการยอมรับ ฤๅษียังคงอยู่บนภูเขาของเขา โคมไฟของเขายังคงส่องแสงผ่านกาลเวลา ดั่งสัญลักษณ์สำหรับผู้ที่กล้าค้นหาความจริง ไม่ใช่ตามที่พวกเขาต้องการ แต่ตามที่เป็นจริง และดังนั้นฤๅษีก็ยังคงอยู่ในความเงียบ มองดูโลกหมุนเวียน ผ่านวงจรของชีวิตและความตายตลอดไป